เป็นไปได้นี่ครับที่ว่าพี่น้องประชาชนจะเอาเงินที่ได้ไปเนี่ยไปซื้อกับ รายเล็ก ไม่มีความแตกต่างเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องใช้คำว่าไม่มี exclusion คือไม่มีการ ไม่มีการกันใครออกจากระบบนะครับหมายความว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในระบบฐานภาษีหรือไม่ นะครับถ้าอยู่ในฐานภาษีแน่นอนว่าคุณขึ้นเงินได้อย่างที่เคยพูดนั่นแหละก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ในฐานภาษีก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเชนที่รับเงินมาแล้วใช้ต่อ นะครับหมายความความหมายคือเช่นนั้นแต่ในขณะที่ชี้แจงเนี่ยสิ่งที่ พยายามสื่อก็คือมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปใช้ที่รายใหญ่หรือรายเล็ก มันก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติตามความ ดีมานด์ของพี่น้องประชาชนที่มันเกิดขึ้นจริงซึ่งแน่นอนครับเราก็ concern ในประเด็นนี้นะครับและเราก็ คงจะต้องมีกลไก เพื่อที่จะจูงใจให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในระดับชุมชนสิ่งที่เราล็อกไว้สองอย่างหนึ่งก็คือกรอบระยะเวลานะครับกับระยะเวลาในการใช้เพราะกลไกนี้เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเราบอกว่าเราจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับระยะเวลาเพื่อให้มันเกิดการใช้ที่เร็วที่สุด เรื่องของกรอบระยะทางเนี่ย ที่บอกสี่กิโลเมตรหรือจะขยายหรือไม่ก็ตามเนี่ยเป็นการยืนยันว่าเม็ดเงินเนี่ยมันจะหมุนอยู่ในชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสองวัตถุประสงค์หลักของกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบาย หนึ่งหมื่น บาท
แสดงว่าเราจะ
ครับ